วันนี้พามาที่ตลาดข้ามแดนช่องเม็กเนาะ ข้ามไปก็จะเป็นหนองเต่า แล้วก็ปากเซเนาะ แต่เราจะไม่ข้ามไปหรอกวันนี้ เพราะเราเพิ่งไปมาเมื่อตอนปีใหม่ แต่เรามาเดินตรงตลาด ข้ามแดนช่องเม็ก จะพาไปดูตลาดสดตอนเช้าเนาะ นี่ด่านข้ามแดนช่องเม็ก ทำบัตรข้ามแดนอยู่ตรงซ้ายมือเรานี่แหละ ค่าทำค่าผ่านแดนสามสิบบาท แต่พอข้ามไปแล้วก็จะไปเสียค่าเหยียบแผ่นดินประเทศลาวเนาะ หนึ่งร้อยบาท นี่เข้าตรงตรงนี้แหละ เป็นด่านข้ามแดน ตรงนี้เป็นที่จอดรถเนาะ ตรงหน้าเราแล้วเยื้องไปทางขวานิดนึงนี่แหละเป็นประตูนะทางเข้า แต่ตอนนี้เราจะมาตลาดเฉยๆ เพราะว่าเราเพิ่งไปมา เราไม่ข้ามไปหรอกวันนี้ นี่ข้ามแดนไปนี่แหละ ก็จะเสียค่าเหยียบแผ่นดินหนึ่งร้อยบาท ไปก็จะไปหนองเต่าแล้วก็ปากเซเนาะ เราเพิ่งข้ามไปเมื่อตอนปีใหม่ แต่เราไม่ได้ข้ามทางช่องเม็กนี่นะ เราไปเข้าทางหนองคาย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตลาดเนาะ ตลาดสดเช้า ช่องเม็ก เขาบอกใครมาที่อุบลแล้วเนี่ย อันนี้รถที่เขามาขึ้นของส่งของเนาะ มาจอดรับของ บางก็มาขายของนะ ช่องเราไม่ได้ลงข้อมูลแน่นปัก เพราะคนอื่นคงลงหมดแล้วแหละ มีคนตัดพืชผักมาขาย เห็นเขาเอากล้วยมาขายเป็นเครือๆเลยนะ เดี๋ยวก็ส้มโอ เดี๋ยวก็ส้ม เดี๋ยวก็มัน เดี๋ยวก็ข้าวโพด เขาก็เป็นจุดทั้งขายทั้งซื้อกันนั่นแหละจุดเนี้ย นี่เป็นตลาดเช้าช่องเม็กเนาะ เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยจั๊บ หรือจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใครมาอุบลนี่ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวยวนเนาะ เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวยวนนั่นแหละ เป็นเส้นสดเนาะ แล้วเขาก็จะใส่หมูยอเนาะ ของแท้เลย ที่อุบลเนี่ยอร่อยนะ หมูยออุบลก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละ แต่เราตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยวยวนนั่นแหละ กำลังมองหาร้านเหมาะๆอยู่ ยังไม่เจอ และแล้วก็เจอแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวยวนเนาะ หรือร้านก๋วยจั๊บ นี่ไงก๋วยเตี๋ยวยวนที่ตั้งใจจะมากิน มาอุบลทั้งทีต้องกินก๋วยเตี๋ยวยวนนะ หรือจะเรียกว่าก๋วยจั๊บก็ได้เนาะ เป็นเส้นสด ก็ขายก๋วยจั๊บ เราไปเชียงคานเราก็กินแบบนี้นะ แต่นี่มาอุบลก็กิน แต่ที่เชียงคานเขาเรียกว่าก๋วยจั๊บนะ ที่นี่เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวยวนเนาะ อร่อยนะ เพราะว่าเขาจะใส่หมูยอ เพราะที่จังหวัดอุบล หมูยออุบลเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ อร่อยอยู่ รสชาติตามที่เราชอบ หมายถึงปรุงรสชาติตามที่ตัวเองชอบอ่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นเส้นสดใส่หมูยอ อร่อย นี่คนนั้นกินไวกว่าเรา เรายังมัวแต่พูดอยู่ ยัง ยังไม่ยุบ แต่อร่อยแหละ ใครมาเที่ยวจังหวัดอุบลก็ต้องมาลองชิมนะ ก๋วยเตี๋ยวยวนเนาะ เป็นเส้นสดใส่หมูยอเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงจังหวัดอุบลนะ เหมือนเราไปประเทศเราเราก็ไปกินนี่แหละ นี่ตอนนี้เป็นด่านตาช่างเนาะตรงนี้ เวลารถสินค้านั่น อันนี้ตลาดสด มีดอกกระเจียว มีหนังควายที่เขาตากแห้งเนาะ แล้วมัดเป็นกำๆเนาะ นี่ก็ขายเส้นสด นี่ อันนี้เป็นอึ่งย่างนะ ที่แม่ค้าเขาเพิ่งจะวางแพ็คเสร็จใหม่ๆเลย เป็นอึ่งแห้งเนาะ เนี่ยอึ่งแห้งเขาขายเป็นแพ็ค สามสิบบาท ห้าสิบบาท แล้วแต่ แล้วแต่ร้านเนาะ ราคาไม่เท่ากัน อันนี้เป็นของฝากเนาะ ตลาด เป็นพวกขนม ลูกอมอะไรพวกนี้ เป็นของฝาก เป็นตลาดขายส่ง หน้าด่านข้ามแดนช่องเม็กเนาะ ก็คล้ายๆ ในกรุงเทพบ้านเรานั่นแหละ แต่ของเยอะมากเลยนะเนี่ย เป็นพวกบ๊วย เป็นพวกลูกอม ขายส่ง เป็นห่อใหญ่ๆเนาะ อันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดแปดโมงเช้า อันนี้ เขาขายพวกปลาแห้งเนาะ ไข่มดแดง ตะกร้าสานเนาะ ที่ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย ใบละร้อย ก็ไม่แพงนะ แล้วก็มีต้นพืชผักน้ำนะเนาะ นี่ เป็นเขียดย่าง ไข่มดแดงแล้วก็เส้นสด แล้วก็มีหนังควายแห้งเนาะ หลากหลายเนาะ แต่เราไม่ได้ซื้อกลับมาหรอก เพราะเราเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ เราก็อยากได้ทั้งหมดเนี่ย ถุงเส้นสดขาวๆเนี่ย ขายเป็นโล มีทั้งเป็นโลครึ่งโล มีเห็ด หนังควายแห้ง เนี่ย หนังควายแห้ง เยอะมากเลย ซื้อหนังควายแห้งไปทำอะไรเนาะที่กรุงเทพ ไม่มีคนทำให้กินหรอก อันนี้ขี้ใต้เนาะ ที่เขาไว้สำหรับจุดเตาเนาะ อันนี้เป็นร้านเครื่องสาน แล้วก็กระเป๋า พาเดินชมตลาดสด หน้าด่านข้ามแดนช่องเม็ก ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ของก็เหมือนในกรุงเทพนั่นแหละ อันนี้เป็นเขียดย่างกับหนังควายแห้ง เนี่ยหนังควายแห้ง ขายส่ง อันนี้เป็นอึ่งนะเนี่ย อึ่งยังดิ้นดุกดิกอยู่เลย เม็ดกระบก อันนี้เม็ดกระบก เยอะแยะขยันผ่าเนาะ อันนี้ถั่ว อันนี้เขากำลังจะแกง อันนี้เป็นอึ่งย่าง กำลังย่างเลยแต่ยังไม่สุก ตั้งหม้อแกง สงสัยกำลังจะแกงอ่อมมั้ง นี่อึ่งย่าง ยังย่างไม่สุกสักเตาเลย ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงกว่าๆเนาะ ยังเช้าอยู่ มีร้านเสื้อผ้า หลากหลายเนาะ แต่เรามีหมดแล้วล่ะของพวกเนี้ย อันนี้กระเทียมดอง น่ากินเนาะ พาชมตลาด ขายส่งเนาะ หลายๆอย่างก็เหมือนที่ กรุงเทพนั่นแหละ มีผักสด เหมือนในกรุงเทพเราทุกอย่างแหละเนาะ บ้างก็มาส่งผัก บ้างก็มาซื้อ ให้ดูไปเรื่อยๆนะ แต่จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่กรุงเทพไม่มี เดี๋ยวเราจะพาไปดู ใกล้ถึงร้านที่เราบอกว่ากรุงเทพไม่มีแล้วแหละ ให้ดูตลาดเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้ปลาหมึก ก็ กรุงเทพก็มี เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ นี่ดอกกระเจียวนะ อันนี้อึ่ง ยังดิ้นอยู่เลย อันนี้ดอกกระเจียว เขาไปจิ้มกับน้ำพริกนี่ไง ที่ว่ากรุงเทพไม่มีอยู่ในกะละมังนี่แหละ คือเบ้า เขาเรียกตัวเบ้า นี่ไข่มดแดง เนี่ย กรุงเทพไม่มี ไอ้ตัวนี้ที่มันกิ้ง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 แล้วลูก ลูกมันกลมๆอ่ะ แล้วก็มีตัวเบ้าข้างใน กรุงเทพไม่มี เนี่ย เขาเรียกเบ้า ซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ สดๆเลย แล้วก็มี ปลาแห้งเนาะ ก็ถุงนึงก็ครึ่งโล หนึ่งร้อย ถ้ากิโลนึงก็สองร้อย แล้วก็จะมีนี่ กับปลาแห้ง แล้วมีเห็ด มีหน่อไม้หน่อเล็กๆ ผักหวาน เนี่ยมีหนังควาย แล้วก็มีเขียดย่างเนาะ ดอกกระเจียว ยังสดๆอยู่เลย ฟักทอง ก็เหมือนกรุงเทพทุกอย่างแหละ ดอกกระเจียว ต้นหอม ก็เหมือนหลายๆอย่างก็เหมือนกรุงเทพทุกอย่างนั่นแหละ มีแค่ อึ่งกับตัวเบ้ามั้งที่ ที่ในกรุงเทพไม่มี
นี่ก็มันแก้ว พาเดินชมไปเรื่อยๆ
อันนี้แกงถุงเนาะ แต่เราเพิ่งไปกินก๋วยจั๊บมา ก๋วยจั๊บหรือก๋วยเตี๋ยวยวนนั่นแหละ เรียกคล้ายๆกันนั่นแหละ เส้นสดนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะกลับ ออกไปจากตลาดขายส่งแล้วเดี๋ยว ไปดูเสื้อผ้า ก่อน ตลาดนี้กว้างมากเลยนะ มีของขายส่งหลากหลายเนาะเนี่ย เป็นพวกลูกอม เป็นพวกขนมแบบ หลากหลายอ่ะ เยอะแยะ เขาเป็นตลาดขายส่งด้วย ทั้งรับ ด้วยแล้วก็ขายส่งด้วยเนาะ อันนี้เป็นขนมผิง ก้อนกลมๆ เนี่ยตลาดขนมขายส่งเนาะ ก็เหมือน ขายส่งร้านขายส่งทั่วไปในกรุงเทพก็มีเนาะ แบบนี้แหละ
ตลาดนี้กว้างนะ แต่ใกล้จะพอแล้วแหละ
มีเสื้อผ้า ใส่สบายสบายใส่เล่นเนาะ
เสื้อผ้าก็เหมือนกรุงเทพเรานั่นแหละ ตัวละ ร้อย ร้อยยี่สิบ เหมือนตามตลาดนัดในกรุงเทพ
กระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักเยอะอยู่นะ ใบละหนึ่งร้อยบาทมี
เดี๋ยวเราจะออกจากตลาดแล้ว
เรากลับออกมาแล้ว
ฝากติดตามช่องป้าชอบเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีและลาไปก่อนค่ะ ทริปตลาดสดช่องเม็ก ด่านข้ามแดน